ครับสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ผมนิรุณอัศวภักดีเฮดโค้ชปัตตานี เอฟซีนะครับก็ตอนนี้เราเริ่ม pre-season ได้หนึ่งอาทิตย์แล้วครับก็ นักเตะใหม่และนักเตะเก่าเริ่มเริ่มทยอยกันมาเกือบเกือบครบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับก็ เป้าหมายในปีนี้ก็จะทำอันดับแรกจะทำอันดับให้ดีที่สุดแล้วก็ อันดับแรกต้อง ให้ทีมปัตตานี เอฟซี อยู่รอดให้ได้ครับแล้วก็เชื่อว่า แรงเชียร์จากแฟนบอลที่เข้ามา support เราในในบ้านหรือเกมเยือนอะไรแล้วแต่จะทำจะทำให้เราให้ประสบความสำเร็จได้แล้วก็ปีนี้เราเราเป็นน้องใหม่ในไทยลีกสองแต่เชื่อว่า เราได้เรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเชื่อว่าเราเราจะสู้กับ ทุกทีมได้ในในไทยลีกสองครับก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเชียร์ support พวกเรากันเยอะๆครับครับผมขอบคุณครับ